สวัสดีครับวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิม จะมาบอกเคล็ดลับการดูเหรียญเสมาชนะศึกของหลวงปู่บุญมา โชติธัมโมนะครับผม ที่พักเขาแก้วทองนะครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อ เงินหน้าทองคำ จำนวนการจัดสร้าง 56 เหรียญนะครับผม ถือเป็นเหรียญที่หายากครับผม ครับที่เป็นรอยๆสีๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผม ผมเอา ให้หลวงปู่เจิมให้แล้วก็จานมาครับผมนี่ครับนี่ครับรอยจาน แล้วก็เจิมมาครับผม นี่ครับ ถือว่าหายากนะเหมือนกันนะครับชั่วโมงนี้ครับผม เหรียญนี้เช่าหากันก็อยู่ประมาณสัก 5-6 หมื่นได้แล้วครับตอนนี้ ราคาขึ้นครับผม เอาครับวันนี้ผมจะเข้านี่นะครับผม นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับผมนี่ครับผมจะให้ดูหน้านะครับนี่ครับจมูกพิงๆนะครับผมจมูกโด่งๆครับผม การโดยรวมเราก็ดูโดยรวมไว้ เราก็ดูนะครับผมนี่ครับการลงยา นี่ครับเป็นลงยาร้อนครับผมนี่ครับ เอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นโค้ด ศาลาหยดน้ำแล้วก็บอยไม้ครับผม นะครับ จะเป็นเนื้อทองคำนะครับผมนี่ครับผมครอบมาอีกทีนะครับผมนี่ครับจะเป็นครอบอีกทีหนึ่ง จะครอบอีกทีเห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับจะเป็นครอบเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครอบนะครับแป๊บนึง จะครอบอีกทีหนึ่ง แป๊บนึงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะครอบอีกทีครับผม นี่ครับ ครอบ เป็นอีกทีครับผมก็คือเหมือนเหรียญจะเป็นเนื้อเงินเฉยๆแล้วก็มาครอบไปเป็นหน้าทองคำครับผม นี่ครับทะละ จะเป็นสองชั้นครับผมนี่ครับครอบหน้าทองคำ เหรียญนี้ถือว่าหายากครับผมอันนี้เป็นเหรียญรองท็อปนะ เหรียญท็อปก็คือหลังหน้า สร้างประมาณ9เหรียญแล้วผมจะทำเป็นคลิปหน้าให้ดูครับผม ผมจะทำเป็นคลิปหน้าให้ดูว่าการดูขอบตัดการดูอะไรของเหรียญนี้ครับผมตอนนี้ยังไม่มีเก๊นะครับผมเนี่ยครับ โดยรวมก็เราก็ดูครับนี่ครับ ครับผม ข้างหลังก็จะเป็นเนี่ยครับ หลังหนุมานชนะศึก เหรียญเบอร์1น่าจะอยู่กับพี่แหลมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่กับพี่แหลม พี่แหลมศรีสะเกษนะครับผม ครับผม ก็พี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มก็มีเยอะ หลายคนที่มีครับผม ผมมีทั้งหมด3เหรียญแบ่งให้พี่เขาไปเหรียญหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็เหลือที่ผมมี2เหรียญแต่เหรียญนี้ จะไปแล้วครับน่าจะไปวันนี้ครับผมเพราะว่าเขาจัดการโอนตังค์ให้ผมเรียบร้อยแล้วผมก็จะ บอกเคล็ดลับกันก่อนที่จะให้รู้ว่าเป็นของแท้ยังไงครับผม นี่ครับ นี่ครับ พี่ๆดูดีนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญเลยครับผมนี่ครับเนื้อเป็นเกินจะเป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เป็นเนื้อเป็นเกินไม่ใช่ขอบ มาครอบนะครับเป็นเนื้อปิ้นเกินครับผมนะครับ นี่ครับ เนี่ยโดดเด่นของเหรียญนะครับดูจุดตายตรงนี้เลยครับผมจะเป็นงอนขึ้นมาผมเพราะว่าเกิดจากการใบมีดครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ไฟน่าจะดีหน่อยครับผมเพราะว่าแต่งมาหน่อยครับผมเนี่ย นี่ครับ ข้างหลังก็จะเขียนคำว่า หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับผมโชติธัมโม ออกวัดบ้านแก่ง ครับผม สร้างพ.ศ. 2500 นี่จุดโดดเด่นก็จะเป็นเหรียญเนี่ยครับผมนะครับนี่ครับ เคสแท้ดูยังไง ผมจะบอกเคล็ดลับให้ดูนะครับผมเนี่ยครับ ดูหน้าให้คมก่อนครับผม นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ อนาคตอาจจะมีขึ้นหลักแสนนะครับใช้เวลาหน่อย แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะนะครับ นี่ครับ เพราะเหรียญ หลังนาคมีคนเช่าหาไปที่100,000แล้วนะครับเพราะเหรียญนี้เหรียญรองท็อป ถ้าเป็นตระกูลหน้าทองคำนะครับผม นี่ครับผมให้ดูขอบตัด2เหรียญนะครับ เนื้อเงินทุกเหรียญเหมือนกันหมดครับผม เนื้อเงินทุกเหรียญเหมือนกันทั้งเงินขาวทั้งเงิน หน้าทองคำเพราะเป็นเงินตัวเดียวกันแล้วก็มาครอบครับผม บล็อกเดียวกัน จุดแตกต่างเราก็ดูครับผมนี่ครับ ครับจะเป็นแท่งครับผม นะครับ ผมก็ทำมาให้พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังร่วมศึกษาแล้วก็เข้า มาเก็บวัตถุมงคลหลวงปู่มาตอนนี้ครับผมชั่วโมงนี้ครับ สายภาคตะวันออกก็ต้องให้หลวงปู่มาครับตอนนี้ ท่านร้อนแรงจริงๆครับผมผมให้ดูนะ นี่ครับ จมูกโด่งๆครับผม เคล็ดลับก็ดูง่ายๆครับผมดูขอบตัด ขอบตัดเหมือนกันทุกตัวครับผมบล็อกนี้ ขึ้นต้องเอาเงินมานะครับเงินหนุมานเผือกก็จะเป็นตัวตัดเดียวกันครับผมตัวตัดเดียวกัน เงินหนุมานแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ขอบตัดเดียวกันครับผมเนี่ยครับ เขาก็ดูครับผมด้วยเราเอกลักษณ์ บางเหรียญตรงนี้จะมีนะครับเป็นคราบนะครับผมคราบจากบล็อกครับผมบางองค์จะมีนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมบางองค์จะมีคราบตรงนี้จากบล็อก นี่ครับไม่ได้เก๊นะครับตรงนี้จะมี 80% อาจจะเจอน้อยองค์ที่จะไม่ค่อยเจอครับผมเพราะว่าเกิดจากบล็อก การทำแล้วก็ออกมาแล้วก็ เป็นคล้ายๆสนิมแต่มัน ไม่มีผลเสียครับผมไม่มีผลเสียครับผม ในรวมเหรียญคู่นี้ก็ สวยครับผมนี่ผมก็บอกจุด ลับที่ผมเนี่ยครับ ไปแล้วนะครับนี่ครับ ดูเรื่องของเหรียญครับผมนะครับ เราก็ดูเนื้อหาให้เป็นครับผมเนี่ยครับไม่ยาก นี่ผมก็กราบขอบคุณนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามผมแล้วก็ ที่เข้ามากดติดตามผมในเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ผมนะผม ช่องผมก็เป็นรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับผมกดเข้าไปได้ครับที่พิมพ์ใน Google เลยจะขึ้นเลยครับผม ผมก็จะมีคลิปต่างๆมาเรื่อยๆให้พี่เพื่อนสมาชิกดูเรื่อยๆนะครับผมว่าการทำกลวิธีของเหรียญเราต้องดูยังไงขอบตัดพระใหม่นี่ครับผม ใครมีเนื้อเงินก็เอาขึ้นมาดูได้นะครับผมเพราะเป็นเนื้อเดียวกันครับผมแค่แตกต่างแค่เอา ขอบ กระหนกของทองคำลงยามาครอบครับผมนี่ครับ อันนี้ผมก็ทิ้งท้ายนะครับ ให้ดูขอบตัดอีกรอบนะครับผมนี่ครับ พี่ท่านใดที่มีเนื้อเงินอยู่ก็ดูได้นะครับผมเพราะเป็นขอบตัดเดียวกันครับผม กล้องไม่ชัดนะ ชัดละชัดละชัดละ นี่นะครับ นี่ครับตัวเดียวกัน เหมือนกันครับผม ก็นี่ครับเห็นไหมครับ ชัดแล้วนะครับชัดละชัดละ ได้ดู ก็ดูความโดยรวมครับผมนี่ผมก็ทิ้งท้ายขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนสมาชิกที่ติดตามผมนะผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ